สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนสาววัย สิบสาม ปีฝันแปลกเห็นผู้หญิงชุดขาวหลายครั้งล่าสุดพบรอยเส้นขาวคล้ายก้างปลาสองครั้งเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่สองพฤศจิกายนผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปยังบ้านของนางยุพินปิ่นทองอายุ สี่สิบหก ปีบ้านเลขที่ เก้าสิบเก้า หมู่ที่สี่ ตำบลทุ่งนางามอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีซึ่งเป็นแม่ของเด็กหญิงณัฐิตามันตาหรือน้องเพลงอายุ สิบสาม ปีหญิงวัยเรียนสาวที่ฝันแปลกก่อนพบรอยเส้นขาวคล้ายกับก้างปลาสองเส้นที่แขนข้างขวาก่อนนำภาพส่งให้แอดมินเพื่อให้หมอปลาดูภาพหลังจากนั้นก็ได้นิมนต์พระอุเทศธรรมวิจิตรหรือหลวงพ่อรังเจ้าอาวาสวัดทุ่งนางามเจ้าคณะตำบลทุ่งนางามเขตเนิงมาทำพิธีรดน้ำมนต์ที่บ้านของน้องณัฐิตาหรือน้องเพลงเพื่อเป็นสิริมงคลล่าสุดผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ไปยังบ้านของน้องณัฐิตาหรือน้องเพลงได้เข้าสอบถามเรื่องรอยเส้นที่เกิดขึ้นโดยได้เปิดเผยว่าก่อนหน้านี้ในช่วงเดือนพฤษภาคมหกสี่ตนเองได้ไปนอนบ้านยายที่นครสวรรค์ได้ฝันแปลกถึงสามครั้งโดยฝันเห็นต้นลีลาวดีอยู่เต็มในความฝันพร้อมกับฝันเห็นหญิงวัยชราสวมเสื้อสีขาวใส่ผ้าถุงสีน้ำตาลยืนดูตนเองนอนที่เปลหลังจากนั้นได้กลับมาที่จังหวัดอุทัยธานีก็ได้มาฝันแปลกอีกช่วงประมาณเดือนกรกฎาคมหกสี่ฝันว่าเห็นหญิงใส่ชุดสีขาวอีกมาเข้าฝันว่ามาขออยู่ด้วยแต่ในฝันตนเองบอกไม่ต้องมาแล้วในฝันหญิงชุดขาวก็ไม่พอใจหลังจากนั้นตนเองก็รู้สึกแน่นหน้าอกหายใจไม่ค่อยสะดวกแล้วคุณแม่ได้พาตนเองไปหาหมอเพื่อตรวจสุขภาพปรากฏผลตรวจสุขภาพปกติหลังจากนั้นมาคุณแม่ก็พาไปทำบุญที่วัดล่าสุดช่วงกันยายนหกสี่ตนเองก็ได้พบรอยเส้นสีขาวคล้ายก้างปลาโดยมีรอยเส้นตรงเป็นสีขาวคล้ายแป้งคล้ายชอล์กแล้วก็มีรอยขีดขวางถึงสองครั้งล่าสุดวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมหกสี่คือวันอาทิตย์ที่ผ่านมาทำให้ตนเองและแม่ไม่สบายใจจึงได้ทำการถ่ายรูปที่แขนแล้วส่งไปให้แอดมินหมอปลาให้ช่วยลงมาไขปริศนาที่รอยแขนว่าเกิดจากสาเหตุอะไรพร้อมกับเล่าความฝันแปลกให้หมอปลาฟังหลังจากนั้นได้สอบถามไปยังเด็กหญิงณัฐิตาหรือน้องเพลงได้เล่าว่านานมาแล้วได้มีพระที่จังหวัดลพบุรีได้ทักตนเองว่ามีผู้หญิงตามติดตัวตนเองและพระดังกล่าวก็ได้ให้ตะกรุดให้ตนเองติดตัวมาโดยตลอดและตนเองก็ได้สวมสร้อยติดคอไว้ทุกวันท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ